3 ปี
คนละขวด
เคทำเยอะกว่าพี่
โอ้ยตกปกแล้วอ่ะ
โอ้ย
เอาทำไมแหกเลยวะของไบร์ท
นอกจากลองเป็นวงล็อกไงมันแบบว่า
น้องริวเหรอเขียนอ่ะ
ไม่
เคอยู่ในวงก็จริงแต่เคไม่ได้ร้องทุกแนว
คือเค
จะแยกชัดเจนว่าคนไหนร้องร็อกคนไหนร้องแบบไหน
เว้ย ถ้างานเดินงานกลางคืนน่ะพี่ว่าเคทำเยอะกว่าแต่ถ้าเป็นงานอย่างอื่นเนี่ยถ้ารวมๆแล้วอ่ะพี่ว่าพี่เยอะกว่า
อะไร
ตอนทำอ่ะ
คืออ้วนไง
แต่ผมก็เยอะเหมือนกัน
งานอื่นเช่น
งานอะไรอ่ะ
ฮะ
ฮะ
งานอะไร
อะไรเยอะ
ผมร้องเพลงไงพี่
ฮะ
ผมร้องเพลงคืนมาก่อน
ฮะ
ร้องที่บ้านน่ะเหรอ
อ๋อก่อนนอนทุกคืน
พี่ซันนี่จะตัดหน้าผมก็ได้
เออ
ฮะ เออ
พากันล่มมาสองคนนี้
จะเอาแบบไหนแบบ
เอาแบบนี้
อย่างน้อยเราก็ได้ไปเที่ยวสี่คนแล้วเว้ย
นะแบบอะไร
หัวเราะ
แต่ผมว่าเดี๋ยว
อันนี้มันฟังสบายที่สุดแล้ว
ไปกันหมดนั่นแหละ
อย่าให้หวีดร้องเหรอ
มันตลกดีไง
คือให้ทีมที่ไม่ชนะให้ปลอบใจบ้างอะไรบ้าง
พี่หญิงต้องหัวเราะยังไงวะ
อ๋อจบไปแล้วลืม
ถังด้วย
พี่ถังรีบๆกลับ
โหพูดแบบ
ผัง
พิธีกรแบบพูดแบบ
เอาก็คุย